เฮียโฉ ทำรวย สวัสดีครับก็มาพบกับผมเฮียโฉอีกเช่นเคยนะฮะกับ Monkey King นะราชาวานอน เรามาเริ่มจากการ เข้าไปดูตารางการจ่ายกันดีกว่า เปิดว่ามีอะไรกันบ้าง ชึบโอเค ประมาณนี้ เชปึ๊บเรามาเริ่มกับทุนของผมดีกว่าทุนที่ 1,000 นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเบ็ดกัน เรามาเบ็ดกันที่ เท่าไหร่ดีท่านผู้ชม ผมแม่ง เริ่มต้น 40 ดีไหม ไปลองดูกัน เรามาเริ่มต้นเบ็ดที่40นะฮะเดี๋ยวเรามาลองปั่นๆกันดูก่อน ว่าเชิด อะไรเข้าบ้าง เนี่ย10มาว่ะ เค มาสักหน่อย ปั๊บ เจก็มานะฮะ กระบอง ปั๊บ เจ มาดิ เคเข้าอีกแล้วนะฮะเข้าเล็กเข้าน้อยนะ รางวัลก้อนโตนะ มาดูกันนะรางวัลก้อนโตหมุนอยู่ที่เท่าไหร่ โอ้โหรางวัลเมกะก็มานะ ค่อยๆไหลไปนะ ยาวไปถึง super mega ไปเลยนะ หยุดที่4408นะ โอ้โหจากทุนเดิมเราก็ เมื่อกี้ก็ถือว่ารางวัลแบบ แตกครั้งใหญ่เลยฮะ เมื่อกี้รางวัลใหญ่เลยอะ โอ้แค่นี้ก็ คืนทุนมาเยอะแล้วกำไรแล้วเนี่ย scatter เข้าไหมมานั่นแหละ โอ้โหหมุนฟรี8ครั้ง โดยที่ไม่ต้องเสียค่า ใดๆทั้งสิ้นเลยนะ หมุนฟรีๆไปเลย ครับ โอ้โหตัวเลขที่ได้มานี่ก็กำไรนะท่านผู้ชม โอ้โหคิวเข้าคูณ2นะ ปั๊บ กระบองฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป ก็ยังไม่โชว์รางวัลนะปั๊บยัง ปั๊บ มาอีกหนึ่งครั้ง เชฟ คูณ5แตกไหลๆไป ปั๊บหมดรอบสุดท้ายแล้วชม10คูณ6ไปกันต่อ มาดูรางวัลรวมกันรางวัล total นะ1024นะโอเค กดรับรางวัลไป ปั๊บโอ้โหตอนนี้ก็มา 6,000 แล้วนะ จากทุนเดิมนี่ 1,000 กว่านะ ไปต่ออะ โอ้เบ็ด40นี่เล่นยาวๆเลยนะ มาดูกันว่าจะถึงหมื่นปะ แต่ผมตั้งเป้าไว้นะอยากแบบลงทุนสัก1,000เงี้ยให้มันถึงหมื่นมาดิมา scatter ไม่มาวะแม่ง มาทำให้อยากและจากไป กระบองคิวนั่นแหละดี เจ เอมา เข้าเล็กเข้าน้อยนะท่านผู้ชม ปั๊บรางวัลก้อนโตนะ822นะ เข้าเล็กเข้าน้อยนะผู้ชมเข้าเล็กเข้าน้อย เข้าเรื่อยๆนะ ค่อยๆสะสมไป ปั๊บ scatter ไม่มานะ โอ้ถ้าเข้าแตกรัวๆเนี่ยเป็นพระคุณมากๆเลยนะเชิบ โอ้โหเมื่อกี้แบบใจชื้นขึ้นมาแบบแฟบหนึ่งเลยนะ scatter โผล่มา ที่อยากได้ scatter ไม่ใช่หรอกคือมันกดฟรีนะท่านผู้ชม คือเรานั่งมองเพลินๆเลยอะได้ไม่ได้ก็เราไม่ได้เสียอยู่แล้วอะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าได้ก็คือแบบ เราได้ฟรีนะได้เรื่อยๆเลยอะ ไปกันต่อนะ กระบองฟาดมาโอ้โห ไปกันต่อนะ เคแตกมา ครับ มันแตกดีนะท่านผู้ชมไอเกม Monkey King เนี่ย คือมันแบบ ก็เรื่อยๆนะท่านผู้ชม เนี่ยผมกดมาเนี่ย รางวัลก้อนโตนะ แสดงว่าการเบ็ดเท่านี้กำลังพอดีนะท่านผู้ชม ก้อนโตหมุนไปโอ้โห 1,000 แล้วชม1208นะ ถือว่าเยอะนะเยอะสำหรับผมเยอะมากๆเนี่ยดูดิผมสะสมมาจนถึงเลข7แล้วนะ ค่อยๆสะสมไปนะ ได้เล็กได้น้อยก็ ตัวเลขนะฮะมันก็ยอดขึ้นนะ เนี่ยส่วนแบบกดเบ็ดแต่ละครั้งก็เสียทีละ40ไปก็ไม่เป็นไรแต่พอได้ทีอ่ะได้เยอะมากเลยนะท่านผู้ชม ปั๊บนั่นแหละ scatter เข้าอีกแล้วนะหมุนฟรีตั้ง8ครั้งแน่ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ชิป โอ้โหได้ฟรีรอบเนี้ย ไปกันต่อนะ ปั๊บปั๊บ10เข้านะ มารอดูกันนะอะไรจะเข้าอีก10เข้าอีกแล้วคูณ2นะ อีก3ครั้งกระบองมาชืบเอ 3ตัว3ตัวก็ได้วะ ได้เล็กได้น้อย จัดไป อ่าฮะคิวกับ10นะมา กำไรล้วนๆนะฮะ หมุนฟรีรอบท้ายละชึบมาดูรางวัลโทโต้กันนะรางวัลรวม780นะ โอเคกดรับรางวัลไปเลยปั๊บโย่ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ